สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าพระราชกฤษฎีกา ท่านผู้ชมครับ คำว่าพระราชกฤษฎีกาหมายถึง กฎหมายที่พระมหากษัตริย์ทรงตราขึ้นใช้บังคับตามคำแนะนำของคณะรัฐมนตรี หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็ได้ว่ากฎที่ออกโดยมติคณะรัฐมนตรี พระราชกฤษฎีกานี้ เป็นกฎหมายที่มีสถานะต่ำกว่าพระราชกำหนดและพระราชบัญญัติ รัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บัญญัติว่า พระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจในการตราพระราชกฤษฎีกาโดยไม่ขัดต่อกฎหมาย ซึ่งคำว่าโดยไม่ขัดต่อกฎหมาย ก็หมายถึงว่าจะต้องไม่ขัดต่อพระราชบัญญัติหรือพระราชกำหนดนั่นเอง ท่านผู้ชมครับ กระบวนการตราในการตราพระราชกฤษฎีกาแบ่งออกได้เป็นสองประเภทได้แก่ หนึ่ง พระราชกฤษฎีกาที่ออกโดยอาศัยอำนาจแห่งกฎหมาย และ สอง พระราชกฤษฎีกาที่ออกโดยไม่ต้องอาศัยอำนาจแห่งกฎหมาย สำหรับพระราชกฤษฎีกาที่ออกโดยอาศัยอำนาจแห่งกฎหมายก็ยังแบ่งย่อยออกเป็นสองกรณีได้แก่ กรณีแรก พระราชกฤษฎีกาที่ออกตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ เป็นพระราชกฤษฎีกาที่กำหนดแบบพิธีในการดำเนินการตามกระบวนการตามรัฐธรรมนูญ ซึ่งต้องอาศัยการริเริ่มและดำเนินการของฝ่ายบริหาร โดยไม่มีเนื้อหาอันเป็นการกำหนดในเรื่องสิทธิเสรีภาพสิทธิประโยชน์หรือบทกำหนดโทษใดๆหรือเป็นการกระทบถึงประโยชน์ได้เสียของประชาชนโดยตรง ตัวอย่างเช่นพระราชกฤษฎีกาเปิดหรือปิดสมัยประชุมของรัฐสภาเป็นต้น กรณีที่สองเป็นพระราชกฤษฎีกาที่ออกโดยอาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติหรือพระราชกำหนดเพื่อกำหนดรายละเอียดและวิธีการตามที่กฎหมายแม่ให้อำนาจไว้ ถือเป็นกรณีที่ฝ่ายนิติบัญญัติมอบอำนาจให้ฝ่ายบริหารไปกำหนดรายละเอียดต่างๆของกฎหมายแม่บทที่ฝ่ายนิติบัญญัติได้ตราขึ้นแล้ว แต่ฝ่ายบริหารจะตราพระพระราชกฤษฎีกาดังกล่าวให้เกินขอบเขตอำนาจหน้าที่ที่กฎหมายแม่บทให้อำนาจไว้ไม่ได้ ข้อนี้อธิบายง่ายๆว่าพระราชกฤษฎีกาที่ฝ่ายบริหารตราขึ้นใช้บังคับ จะขัดต่อกฎหมายแม่บทที่ฝ่ายนิติบัญญัติตราขึ้นไม่ได้ตัวอย่างเช่น พระราชกฤษฎีกากำหนดเขตที่ดิน ในบริเวณที่จะเวนคืนในท้องที่ใดท้องที่หนึ่ง จะขัดหรือแย้งต่อพระราชบัญญัติว่าด้วยการเวนคืนอสังหาริมทรัพย์ไม่ได้เป็นต้น ด้วยเหตุนี้ในทางปฏิบัติที่ผ่านมาการตราพระราชกฤษฎีกาทุกครั้งจึงจำเป็นต้องเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาเสียก่อน จากนั้นจึงนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธย ส่วนพระราชกฤษฎีกาที่ออกโดยไม่ต้องอาศัยอำนาจแห่งกฎหมายใดๆ ก็ได้แก่พระราชกฤษฎีกาที่พระมหากษัตริย์ทรงตราขึ้นใช้บังคับในราชการของฝ่ายบริหาร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกำหนดกิจการสำคัญของฝ่ายบริหารหรือรัฐสภาเท่านั้น หากเห็นว่ากิจการใดเป็นเรื่องสำคัญ ควรจะตราเป็นพระราชกฤษฎีกาก็อาจขอให้คณะรัฐมนตรีถวายคำแนะนำต่อพระมหากษัตริย์เพื่อให้ทรงตราพระราชกฤษฎีกาได้ ซึ่งในการนี้ฝ่ายบริหารจะเป็นผู้กำหนดระเบียบเกี่ยวกับราชการของฝ่ายบริหารทั่วๆไป ที่ไม่กระทบต่อประชาชนและไม่ขัดต่อกฎหมายเช่น พระราชกฤษฎีกาว่าด้วยระเบียบค่าเช่าบ้านของข้าราชการ พระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการไว้ทุกข์ในพระราชสำนักเป็นต้น ท่านผู้ชมครับ แนวคิดในการตราพระราชกฤษฎีกานี้เป็นการยอมรับในทฤษฎีที่ว่า ฝ่ายบริหารสามารถใช้อำนาจนิติบัญญัติได้ในบางกรณีโดยไม่ต้องได้รับมอบหมายโดยไม่ต้องได้รับมอบอำนาจจากฝ่ายนิติบัญญัติหรือรัฐสภาอีก เพราะเป็นอำนาจของฝ่ายบริหารที่มีมาตั้งแต่ดั้งเดิม ในสมัยสมบูรณาญาสิทธิราช ซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของฝ่ายบริหารและทรงมีพระราชอำนาจเต็ม ต่อมาเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นต้นมา พระราชพระมหากษัตริย์ซึ่งทรงเป็นประมุขของปวงชนชาวไทย จึงยังทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจในการตราพระราชกฤษฎีกา แต่ต้องไม่ขัดต่อกฎหมายคือพระราชกำหนดหรือพระราชบัญญัตินั่นเอง ความจริงแล้วพระราชกฤษฎีกานี้ เรียกได้ว่าเป็นทั้งกฎและกฎหมาย แต่พอเรียกว่าเป็นกฎหมายคนก็อาจจะเข้าใจผิดว่ามีสถานะเท่ากับกฎหมายรัฐธรรมนูญพระราชบัญญัติหรือพระราชกำหนด แต่ถ้าเรียกว่าเป็นกฎเฉยๆคนก็อาจจะเข้าใจไปอีกอย่างหนึ่งว่าไม่มีความสำคัญอะไรเลย ดังนั้นนักวิชาการและผู้รู้บางท่าน จึงเลี่ยงไปเรียกเสียว่าหมายว่าเป็นกฎเกณฑ์แห่งกฎหมาย ซึ่งก็ยังทำให้สับสนอยู่ดี ด้วยเหตุนี้ผมจึงอยากจะสรุปแต่พอสังเขปรวมสามประการดังนี้เพื่อความเข้าใจเพิ่มเติมมากขึ้น หนึ่ง พระราชกฤษฎีกาหมายถึงกฎหมายที่พระมหากษัตริย์ทรงตราขึ้นใช้บังคับตามคำแนะนำของคณะรัฐมนตรี สอง พระราชกฤษฎีกาเป็นกฎหมายที่มีสถานะต่ำกว่าพระราชบัญญัติหรือพระราชกำหนด ดังนั้นจึงจะขัดหรือแย้งกับพระราชบัญญัติหรือพระราชกำหนดมิได้ สาม การแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติหรือพระราชกำหนดจะต้องตราเป็นพระราชบัญญัติเท่านั้น จะตราเป็นพระราชกฤษฎีกาไม่ได้ และพระราชกฤษฎีกาจะขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญหรือกระทบกระเทือนต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชนที่รัฐธรรมนูญรับรองไว้มิได้ ท่านผู้ชมครับคำว่าพระราชกฤษฎีกานี้ตรงกับคำในภาษาอังกฤษว่า Royal Decree ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าพระราชกฤษฎีกาก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ